เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผม DiamondK36 อีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hero and General อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับกราฟิกกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีคนถามมานานนั่นแหละ แต่ผมไม่ได้ทำสักทีว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ มันไอ้นี่ครับ อยู่ดีเกมเข้าไม่ได้ฮะมันจะขึ้นว่าเหมือนเขาอะไรเหมือนเขาปิดเซิร์ฟเวอร์เวลามีอัปเดตใหม่ๆนะครับ ก็วิธีการปรับกราฟิกนะครับ คือเราต้องเข้ามาในส่วนของ match ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกด ESC กดวิดีโอนะครับ ซึ่งกราฟิกที่แนะนำเนี่ยตัว resolution เนี่ยต้องเหมาะกับหน้าจอเรานะครับ ถึงจะดี ถ้าเราปรับต่ำกว่าหน้าจอปุ๊บเนี่ยดินน้ำมันแน่นอน เนี่ย เห็นปะ เห็นปะถ้าผมลองปรับไปเรื่อยๆเนี่ยบรรลัยแน่นอน เนี่ยเห็นปะบรรลัยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งหน้าจอของผมมันเป็น 16 16 จุดกับจุด9ไง ส่วน render resolution เนี่ย ก็ตามความเหมาะสมเลยครับ แต่ถ้าแนะนำนี่ก็ประมาณ medium ก็พอนะครับ ซึ่ง มันก็จะชัดแหละ คือขอให้มันมองเห็นศัตรูในระยะกลางๆ ก็โอเคนะฮะ อ่ะ แล้วถ้าเราปรับเป็น high มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันมากนะ แต่คือถามว่ามีความแตกต่างไหม มันก็มีครับผม เห็นป่ะ ยิ่งปรับได้ไกลก็เหมือนยิ่งมองได้ไกลอ่ะแหละ แต่มันก็จะค่อนข้างกินสเปคเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครคอมแบบไม่ค่อยดีผมก็แนะนำว่าแค่ low มันใจนี่ไป low มันก็ได้ครับผม แต่มันก็จะออกดินน้ำมันหน่อยๆ ถ้าคอมใครไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้ามีสเปคหน่อยก็แนะนำว่าขั้นต่ำสุดก็ medium ก็พอนะครับ ก็โอเคละนะครับ โอเค โอเค บ้านจะแตกแล้ว ออเดอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องเวล6ก่อนนะครับ ตัวละครเวล6ถึงจะสามารถออเดอร์ได้ครับ ปล่อยมันไปครับ กราฟิกนะครับ ก็มี low high ตัวนี้ก็ปรับตามความเหมาะสมของเครื่องเรานะครับ ทำยังไงให้มันดูลื่นเนี่ยแหละ ถามว่ายิ่งปรับสูง ผมคิดว่าแสงเงามันก็น่าจะดีขึ้นแหละนะ แต่ถามว่ากราฟิกเกมเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบสวยหรูอะไรหรอก มันก็เป็นเกมเก่าแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะ Field of View แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้มันก็จะมุมมองใกล้หน่อย อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ Brightness ผมแนะนำว่าปรับสูงไว้เนาะ มันจะได้มองเห็น มันก็มี Advanced ด้วย Shadow Accuracy อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ปรับ ตามชอบได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ต้องเข้าถึง Advanced ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เหมาะสำหรับจอของเรานะครับ ถ้าใครจอประมาณ นี้ 5-4 จะมีไหมเนี่ย คงไม่มีแล้วมั้งครับ เดี๋ยวนี้ก็คงเป็น 16 อันนี้แล้วแหละ ตัวนี้กับ 1,600 คูณ 900 กับ 1920 คูณ 1080 แล้วแหละ จอสมัยนี้นะ โอเค ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับสำหรับการปรับกราฟิก อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นฐานนะ แต่ถ้าสมมุติต่ำสุดเลยเหรอ ผมคิดว่าประมาณนี้ฮะ แล้วก็ low ปึ๊บ ถามว่าระดับนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับไม่แย่นะครับมันเห็นป่ะภาพมันก็ไม่ได้แย่มากครับขอให้มองเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นอันพอนะครับ ผมเคยเจอในโน้ตบุ๊กเครื่องเก่านะครับ ในโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าเนี่ยคือมันเป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างมีอายุนะครับหลายปีมากๆนะครับอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยลื่นนิดนึงเพราะว่าผม เปิดอัดไปด้วยแล้วก็บางทีเปิดหลายโปรแกรมมันก็อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ โอเคมันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แต่ก็คือ ในโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าที่เจอเนี่ยมันก็นะ โอเคอยู่นะครับ คือตัวนั้นอ่ะมันเป็นรุ่นเก่ามากมันไม่มีการ์ดจอไม่มีอะไรเลยนะ ซึ่งมันก็ปรับมาในระดับที่เขาเรียกว่าแนะนำของตัวเกมนี่แหละมันก็ค่อนข้างแย่ครับเราก็ต้องมาปรับกันใหม่นะครับ ซึ่งก็ปรับประมาณนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับถ้าคอมใครสเปคน้อยๆนะครับ โอเคแต่ถ้าให้แบบมีสเปคกลางๆก็ประมาณนี้นะครับ มีเดียมก็พอแล้วนะครับพอลื่นขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือถ้าใครแบบคอมดีๆก็ปรับสูงไปเลยก็ได้ไม่ว่ากัน ตกใจเพื่อน ตูด โอ้มี sniper อู้วิ่งวิ่งวิ่งให้ตายเถอะ ทำไมอัดรอบนี้มันดู lag ๆแปลกๆกว่าปกติเวลาอัดไม่ใช่ stream มันไม่น่า lag ได้ขนาดนี้นะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรฮะ ก็จบกันไปครับสำหรับการปรับกราฟิกตอนนี้ก็เป็น gameplay เหมือนเดิมมี lag บ้างเล็กน้อยไม่ว่ากัน นะครับ โอเคเดี๋ยวออเดอร์ก่อนนะครับกันบ้าน ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในฝั่งของโซเวียตนะครับโซเวียตมันก็ถามว่ามันก็หาห้องง่ายดีนะผมชอบเล่นเพราะว่าคนเล่นเยอรมันเยอะนะครับเยอรมันปืนมันดีอย่างที่ใช้อันนี้ก็เป็น Fortune Jäger นะครับปืนพลร่มเยอรมัน นะครับปืนนี้ดีใช้ได้ เครื่องมันจะยิงเครื่องบินทำไมวะ มันไม่ตกมาครับเครื่องบิน เฮ้ยบอท เฮ้ยโอ้โอ้ทางนู้น โอ้ในหลุมอีกแล้วงั้นเหรอ โอเคครับเพื่อนเขายังไม่รู้ฮะ ซึ่ง เสน่ห์อย่างหนึ่งเกม เฮ้ย เสียงปืนนี่ MP34 โอเค ของเรา <laughs> นึกว่าของเขานะครับ โอเคซึ่งเกมเนี้ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเราต้องมานั่งปั่นปืนเนี่ยแหละ คือมันไม่สามารถแบบเล่นไปตามเวลแล้วปลดล็อกแบบทุกอย่างได้เลยต้องมานั่งปั่นทีละนิดทีละน้อยนะครับ ไม่รู้อลิอยู่ไหนเนี่ย Free Fire ไม่ใช่ โอ้มารับกระสุนแทนเพื่อนอีก แม่งเอ้ย อันยิงผิดด้านนะครับ ซึ่งทำไมเยอรมันคนถึงเล่นเยอะทุกอย่างมันดีหมดครับแล้วก็เครื่องบินเนี่ยก็ดีมากด้วยนะครับโอเคสไนใครไม่รู้ขอละกัน ชิต snipe ใครไม่รู้ขอละกัน โอ้ไม่ work อะมี snipe ส่องมาทางนี้ครับ เสียงกระสุนเมื่อกี้นี่ ไม่อันตรายจัดๆเลย บ้านแตกแน่นอนครับ แต่ผมว่ากู้ได้ครับโซเวียตมันชอบเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ชอบกู้บ้านกู้เมือง เอาละเราต้องหา snipe ฝ่ายตรงข้ามให้เจอนะครับว่ามันชอบอยู่ที่ไหนกันนะครับ โอ้อะไรเนี่ย ข้อเสียนะครับยิง bot อย่างหนึ่ง bot มันไม่ชอบอยู่กับที่นะ ปล่อยมันนะ โอ้เห็นแล้วแต่ไม่ทันไม่เป็นไรครับ ก็จบกันไปนะครับกับสำหรับการแนะนำการปรับกราฟิกนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากหรอกครับ ก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะครับสามารถเล่นได้ครับจริงๆเกมเนี้ยสามารถเล่นได้ทุกเครื่องอะนะ ผมว่า คอมโน้ตบุ๊กเก่าๆก็เล่นได้ครับแต่อาจจะไม่ได้ลื่นเท่า รุ่นสมัยนี้นะครับ แต่ก็สามารถปรับให้มันคือปรับยังไงก็ได้ไม่ให้มันดินน้ำมันนะครับซึ่งตอนนั้นผมเจอดินน้ำมันจนมองไม่เห็นอะไรอ่ะคือแบบตรงข้ามระยะกันเนี่ยมองไม่เห็นซึ่ง เราปรับให้แบบมองเห็นศัตรูได้ในระยะกลางก็โอเคแล้วครับไม่ถึงไกลมากหรอกเพราะว่า ต่อให้เป็น snipe เนี่ย <laughs> ต่อให้เรามองเราชี้ปืนไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีแดงๆอยู่แล้วนะครับเป็นจุด spot นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Yeah, she's got some nice long hair and you know that.